จิตสำนึก โปรแกรมจิตใต้สำนึก คราวนี้วิธีการที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึกเนี่ย มันมีอยู่ด้วยกันสามวิธี นะคะสามวิธีอ่าสามวิธีหลักๆแล้วกันนะอ่า หนึ่งก็คือวิธีการพูด ก็คือการ self-talk ใช่ไหมคะ ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยแบบนี้ค่ะ แบบ แบบเชื่อมั่นน่ะ แล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์แบบนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องรับรู้เฉพาะตน นะคะ มันจะต้องรับรู้เฉพาะตน มันจะได้เฉพาะตน แล้วเวลาที่คุณได้ คุณจะรู้สึกว้าว ได้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ คือมันง่ายมากนะคุณ การที่คุณจะแบบว่าแค่พูดกับตัวเองอะ แค่พูดกับตัวเอง แค่แค่ใส่อารมณ์ลงไปอะ ถูกปะใส่อารมณ์ลงไปอะ เออ คือยิ่งถ้าพูดเสียงดังได้ แบบด้วยอินด้วยด้วยด้วยอินด้วยความรู้สึกลงไปเนี่ย มันจะยิ่งแบบเหมือนเป็นการแบบกระตุ้นความรู้สึกจิตใต้สำนึกของคุณนะให้คุณเป็นสิ่งนั้นๆขึ้นมาเลย เออ คุณเข้าใจปะถามว่าเวลาที่เราพูด เวลาที่เรา self-talk เนี่ย มันทำงานกับจักรวาลอย่างไร จะมีองค์ประกอบแปลกๆอะ เรียงร้อยมาให้เราได้เดินตามเส้นทาง ที่เราปรารถนาจากคำที่เราพูดอะ มันจะมีเส้นทางที่แบบว่าเอ้ยเหรอ เออ แบบจักรวาลจะส่ง อันนี้เรื่องจริงนะ จักรวาลจะส่งคุณเนี่ยจะต้องจับสัญญาณให้ได้นะคะ จะส่งเส้นทางมาให้คุณ จะส่งสัญญาณบางอย่างมาให้คุณ นะคะ เออ อันนี้ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ มันก็คือเรื่องกฎแรงดึงดูด แต่ว่าอันนี้ย่อยมาในจุดจุดหนึ่งก็ในเรื่องของการพูด การ self-talk นะ เออ การโปรแกรมจิตด้วยวิธีการพูด นะคะ